อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงูปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หนังเปิดมาก็จะเจอพระเอก ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าไอ้บรรจงนะครับ บรรจงต้องได้มาทำงานที่ต่างจังหวัดประมาณ สองสาม วัน และได้มาพักอยู่ที่บ้านของเพื่อนพ่อแม่ และแน่นอนตามสเต็ปของหนัง เอ วี ญี่ปุ่น ก็จะมีลูกสาวอาศัยอยู่ที่บ้านนี้ด้วย และนี่คือนางเอกของเรา เธอมีชื่อว่าสมหญิง แล้วภาพก็ตัดมาฉากที่สองทุกคนกำลังนั่งกินแตงโม และพ่อแม่สมหญิงก็ได้ถามพระเอกว่าพ่อกับแม่ของพระเอกนั้นเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า พระเอกก็ตอบไปว่าไม่สบายเท่าไหร่ติดโควิด อันนี้ผมพูดหยอกที่จริงมันบอกว่าสบายดี อยู่ๆนางเอกก็ได้เข้ามายั่วพระเอก ซึ่งก็ทำเอาไอ้พระเอกของเราตาค้างกันเลยทีเดียว ข้ามมาตอนเช้าของวันถัดมา นางเอกก็ได้มาอวดชุดคิโมโนญี่ปุ่น นางเอกก็ได้ถามพระเอกว่าสวยไหม พระเอกก็ได้ตอบไปว่าเสียบ เอ้ย สวย และอยู่ๆฝนก็ตก ผมไม่รู้นะครับว่านางเอกไปทำเอาอีท่าไหนถึงได้เปียกกลับมาและได้มานั่งเซ็ตตัวอยู่ในบ้าน ซึ่งจังหวะกำลังเซ็ตตัวอยู่นั้น พระเอกก็ได้เดินเข้ามาเห็นอยู่พอดี นางเอกก็ได้ส่งสายตายั่วไปหนึ่งที อย่างสวยอะครับทุกคน ถ้าเป็นผมก็คงไม่รอด แน่นอนตัวของพระเอกก็ได้ทนไม่ไหว และได้เข้าไปจู่โจม หนังก็เลยกินเวลาไปนานประมาณ สามสิบ นาที ฉากถัดมานางเอกก็ได้ยืนกินน้ำอยู่ที่ห้องครัว พระเอกก็ได้เข้ามาเห็นและได้กลืนน้ำลายไปหนึ่งที ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหิวน้ำหรือหิวอย่างอื่น แต่พระเอกทำเป็นดูต้นทาง ผมว่ามันไม่ได้กินน้ำแล้วล่ะ นางเอกเห็นและกำลังจะเดินออกไป แต่ก็โดนพระเอกคว้าแขนเอาไว้ แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปอีกประมาณ สามสิบ นาที ฉากต่อมาพ่อแม่ของนางเอกมีแผนจะออกไปเที่ยว โดยจะทิ้งให้พระเอกและนางเอกเฝ้าบ้านด้วยกัน พอพ่อแม่ของนางเอกเดินออกไปไม่ถึงหนึ่งนาที หนังก็ได้กินเวลามือไปอีกประมาณ สามสิบ นาที และดูเหมือนฉากนี้นางเอกจะติดใจ เลยได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ฉากต่อมาโดยฉากนี้จะเป็นฉากสุดท้าย ในตอนดึกไอ้พระเอกมันก็นอนไม่หลับเลยได้ลุกขึ้นมาเปิดประตูข้างที่นอน แล้วก็ได้เห็นนางเอกนอนใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แล้วด้วยความเป็นห่วงกลัวนางเอกหนาว พระเอกก็ได้ง้างมุ้งเข้าไปให้ความอบอุ่นประมาณ สี่สิบ นาที แต่สงสัยจะอุ่นไปนางเอกเลยเหงื่อท่วมตัว ตอนจบพระเอกก็ได้บอกลานางเอกพอหมดเวลาทำงานของมันแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำงานอะไร วันๆไม่เห็นทำอะไรนอกจากปี้ลูกเขา แล้วพระเอกก็ได้เดินจากไป โดยทิ้งให้นางเอกหน้าเศร้าอยู่คนเดียว แล้วหนังก็ได้จบลง